ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่นอกสถานที่นะครับมาอยู่ที่ B-Quik ครับและวันนี้จะมีการนำเสนอยางแบรนด์ใหม่นะครับซึ่งจะเป็นการทดลองด้วยการใช้รถผมเองและยางที่ว่านั้นนั่นก็คือยาง Nexen ครับเล่าความเป็นมานิดนึงยาง Nexen เนี่ยเป็นยางนำเข้านะครับมาจากแดนโสมประเทศเกาหลีใต้ซึ่ง Nexen นั้นต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ยางที่ส่งตรงไปให้กับ โอ อี เอ็ม รถยนต์แบรนด์ต่างๆหลากหลายแบรนด์ ทั้งนี้ทั้งฝั่งยุโรปรวมถึงรถในชาติเกาหลีเองก็ดีนะครับรวมๆแล้วเป็นสิบแบรนด์เลยทีเดียวแล้ววันนี้ครับยางที่ผมจะทำการเปลี่ยนใส่รถตัวเองแล้วก็ไปทดลองขับนั้นนะครับได้แก่ Nexen N'Fera SU โฟร์ นะครับซึ่งยางตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่เหมาะกับรถ City Car รถ Eco Car รวมถึงจะมีสมรรถนะไปถึงการขับขี่ในรูปแบบสปอร์ตได้อีกด้วยคุณผู้ชมครับตัวของ Nexen N'Fera SU โฟร์ นั้นประกอบด้วยห้าคุณสมบัติเด่นๆด้วยกันนะครับ อันดับแรกตัวเนื้อยาง silica compound ตรงนี้ มีความนุ่มสูงเลยนะผมกดดูยังยุบๆเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากเรื่องของ silica compound ที่มีความนุ่มเป็นพิเศษ ส่งผลมาให้ในเรื่องของการเก็บเสียงห้องโดยสารที่มันดีที่มันเงียบมากขึ้นนะเพราะตัวยางเนี่ยเป็นชิ้นส่วนแรกที่สัมผัสกับพื้นถนนใช่ไหมครับนอกจากนั้นนะครับแก้มยางทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยเขาจะมีเข็มขัดรัดหรือที่เรียกว่า belt เนี่ยนะครับเพื่อตรึงหน้ายางไว้นะครับให้สัมผัสกับพื้นถนนเต็มหน้ายางก็จะได้การยึดเกาะที่มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งไม่ต้องกลัวนะครับนอกจากนั้นนะครับ ตัวคุณสมบัติของยางต่างๆที่ผมกล่าวไปสองข้อข้างต้นเนี้ยมันก็จะส่งผลให้การบังคับควบคุมรถทำได้แม่นยำและดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึง ร่องน้ำนะครับไอตัวร่องยางที่เขาซ้อร่องมาตรงนี้ทั้งสี่ร่องเนี่ยจะช่วยในการรีดน้ำในกรณีที่เราขับบนถนนเปียกก็จะเสริมความยึดเกาะไปให้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวยาง Nexen คุณสมบัติพิเศษข้อที่ห้านั่นคือจะทำให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นประหยัดในที่นี้คืออะไรครับสมมุติตัวเนื้อยางของ แบรนด์ยางรุ่นอื่นๆปล่อยเกียร์ว่างให้รถมีกำลังนะครับระยะฟรีสมมุติว่าเคลื่อนตัวไปถึงจุดหยุดนิ่งระยะทางหนึ่งกิโลเมตร Nexen อาจจะได้ไปถึงหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเมตรก็เป็นได้ทั้งห้าข้อนี้เป็นคุณสมบัติเด่นๆนะครับที่อยู่ใน Nexen N'Fera SU โฟร์ สัมผัสครั้งแรกกับ Nexen เข้าท่านะ ถือว่าเป็นยางที่ เอ่อเป็นยางราคาค่อนข้างจะถูก แต่คุณสมบัติเนี่ยมากมายเลยครับ อันดับแรกครับ การดีไซน์ของดอกยาง เนื้อยางที่มีซิลิก้า compound ผสมสูงเนี่ยเขาให้การยืดหยุ่นที่ดี เนื้อยางค่อนข้างนุ่มนะครับ พอนุ่มตรงนี้เสียงรบกวนที่มันเกิดขึ้นจากพื้นถนน สะท้อนขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยยางเป็นตัว save ไว้ให้ครับนอกจากนั้นไอตัวร่องรีดน้ำทั้งสี่ร่องนะครับ เวลาขับผ่านพื้นเปียกเนี่ยให้ความมั่นใจในการยึดเกาะได้ดีเลยนะฮะ เพราะว่าเขาจะคอยแหวกน้ำออกไปไม่ให้มายึดติดกับตัวของยางครับ นอกจากนี้ครับ belt หรือเข็มขัดรัดหน้ายางที่อยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยก็คอยตรึงให้หน้ายางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ส่งผลให้มีการควบคุมการขับขี่ที่ดีขึ้นมานั่นเอง คุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ยังมีอีกหนึ่งข้อครับ แต่วันนี้คงไม่ได้สัมผัสอะไรสำหรับในเรื่องของ ยางประหยัด ประหยัดตรงที่ว่าถ้าคุณปล่อยไหลอาจจะมีระยะทางวิ่งที่มันไกลก็ได้นะครับ ที่ผม present ไปตอนแรก รวมๆแล้วสอบผ่านซึ่งเป็นตัวของราคายางเรียกว่าเป็นยางประหยัดแล้วกันนะ เพราะราคาไม่ได้สูงมากนักสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ วันนี้ Nexen นะครับออกแคมเปญโปรโมชั่นให้ลูกค้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเคลมฟรี หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร และทาง Nexen Tire Thailand นะครับรับประกันในเรื่องของคุณภาพการผลิตตลอดอายุการใช้งาน นอกจากนี้บาด บวม แตกก็เคลมฟรีเช่นเดียวกันนะครับ B-Quik ตรงนี้ครับถือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Nexen Tire ครับ นอกจากนี้ยังมีที่ เอ็ม เอ็ม เอส Auto Service หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่าย Nexen Tire นะครับ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ทั้ง Lazada และ Shopee อีกด้วยครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับรายละเอียดของยาง Nexen นะครับ ท่านผู้ชมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ nexen tire dot com รวมไปถึง Facebook Fanpage นะครับ Nexen Tire Thailand และ ไลน์ ไอ ดี nexen dot th เพื่อนๆก็ได้สัมผัสถึงความนุ่มนวลนะครับ จากตัวยางและที่ให้การยึดเกาะถนนที่ดีบังคับควบคุมที่ดีอย่าง Nexen Tire แบรนด์ยางแบรนด์นี้ไม่ธรรมดาแถมราคาถูกด้วยครับ